เอาไว้นะครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลย
เอาพีอันนี้ไปเก็บพี
วันนี้ก็อยู่กับ
พีม อืม
Clash of Clans
อืม
แบบเดิมก็อยู่ในรหัสเดิม แต่แบบไม่ได้เล่นไปนานไงถ้าแบบ
เอาไว้ครอบ
ก็เลยแบบ
แก้วเก็บหลังตู้เย็น
อยากจะ อันนี้ไม่ได้โกงนะจาก
เก็บโตนี่แหละ
ตอนแรกว่านี่หกใช่ไหมตอนนี้ก็บ้านเลเจ็ดแล้วนะครับ
ขวดน้ำเนี่ย
นะครับขอโทษที่มีเสียง
นี่แล้วเก็บโต
เสียง ไอ้นั่นด้วยนะฮะ เสียงรบกวน อันนี้ไม่ได้โกงนะก็แบบ หาตังค์อัพเองนะฮะ จากแบบตอนแรกก็พาที่ห้าก็แบบไม่ได้เล่นไม่นานก็ กลับมาเล่นแล้วนะครับกับ Clash of Clans นะนี่ Clash of Clans ก็ ผมก็รีบถามว่ารีบอัพไหมก็ผมว่ามันน่าจะรีบอัพนะฮะ แล้วก็อัพเป็นมังกรแล้วเย้แล้วก็มีหมดแล้วนะ จากบ้านเก่าๆที่แบบ แบบ ยังไงอ่ะ มันอยู่แขนเพื่อนผมนะ เราจะมาตีบ้านกันนะฮะ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะฮะ ที่ผมได้ตังค์ตอนแรกผมมีตังค์ล้านเต็มแม็กเลยนะล้านแปดอะน้ำม่วงตอนแรกมีอยู่ล้านหกกว่า ตอนแรกก็อัพเป็นหมูก่อนเลยแล้วก็ แบบมันจะมีเว้นอยู่ข้างๆตรงถังน้ำม่วงนะว่าอะไรสามสิบห้าจะใส่อะไรเงี้ย ก็เลยเอาไปอัพเป็นมังกรนะโอเคครับผมจะปฏิบ้านกัน สูตรที่สูตรที่ใช้ครับก็คือ ไอ บาบาเลียนสามสิบตัวยักษ์ ยี่สิบสองตัว ธนูยี่สิบแล้วก็น้ำยาเพิ่มเลือดสองสองขวดนะ เดี๋ยวนี้ก็อัดคลิปอยู่ยาวเลย เฮ้ย บ้านนี้น่าสน มีทหารแคมป์ปะวะ ชึบไม่มีโอเค แต่ ให้ อย่างแรกให้เราทหารแคนก่อนนะฮะถ้าเป็นบ้านแบบนี้เราก็ต้องมาลงทางนี้นะฮะ เฮ้ย what the fuck อัดถั่วดำ แล้วก็การด้วยอาเชอร์ฮะ บาบาเลียน คนนี้ ไม่เชิงสามดาวฮะ ส่วนนี้ไม่เชิงได้ดาวนะเอ้ยส่วนนี้เชิงไม่เชิงสองดาว
ไม่มีอะไร เข้าไปกินธุระข้างนอก
ใครว่าผมกากผมแบนหมดฮะ ไม่ต้องผมไม่แบนหรอกครับผมตีกากเองนะ ลงผิดที่เองครับที่จริงเราควรลงตรงนี้ ที่จริงควรลงตรงกำแพง เรื่อง ไงยังไงก็ได้ดาวหนึ่งนะฮะเอาง่ายๆ รอไปครับ ขออัดคลิปนี้แบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ขออัดคลิปนี้แบบยาวๆประมาณสักสี่สิบเอ้ยทุยสี่สิบนาที กูคงรับไม่ไหวหรอก ประมาณสัก สิบนาทีแล้วกันนะอย่างต่ำ ตอนนี้ก็ บาบาเลียนเวลสามยักษ์เวลสามอาเชอร์เวลสามเหลือแต่ อ่ากอบลินถ้าผมกอบลินเวลสาม ก็จะอัพระเบิดเป็นเวลสองพออัพระเบิดเวลสองเสร็จก็ระเบิดเวลสามพออัพระเบิดเวลสามเสร็จก็บอลลูนเวลสองพอบอลลูนเวลสองเสร็จก็บอลลูนเวลสามพอบอลลูนเวลสามเสร็จก็ wizard เวลสองพออัพ wizard เสร็จก็อัพ wizard เป็นเวลสามอย่างเงี้ยนะครับผมจะแบบเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับผม นะ ก็เหลืออีกดาวเดียวแล้วเนี่ย จะจะได้เงินนะก็ขอตีเลย เอาเป็นแบบพวกนี้นะกัน อ่ะโอเค สิบตัวครับ อยากได้แบบ ที่มันปล่อยไว้ข้างล่างนะเออแบบนี้นะแบบนี้ ว่านี้น่าจะไปพ่นน้ำดำตรงนี้ด้วยว่ะ เอ้ยตัวดีนี่ก็ไม่ได้พ่นน้ำดำนี่ว่ะ
ไม่น่ามี ช่วงนี้มือด้านมากเลย
สายเกียนครับสายเกียน
ไม่มี
ขายเกียนได้เงินมาแปดหมื่นก็เก็บไว้ในแคน เก็บได้แล้วหกสิบตัวละควายควาย ก็มีน้ำดำอยู่หนึ่ง ทุยหนึ่ง
ใส่ปิโตไหม
สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะ
ใส่ปิโตไหม
เงินก็เก็บได้ล้านแปดนะครับน้ำโมกเก็บได้ล้านแปดนะฮะเพราะว่าผมขี้เกียจอัพนี่
เอาใบใหญ่วางอันนั้นซ้อน เอาใบเล็กซ้อน นั่นแหละ เล็กสุดท้ายนั่นน่ะ
เป็นเนื้อสี่ไปเลยครับ
น่ะซ้อนไปสิ
นี่ก็เป็นสี่นะเดี๋ยวจะป้อนแต่นมสี่นะฮะ นี่ก็แบบจัดบ้านตาม YouTube นะ แต่นี่ก็ยังไม่มีคิงเลยไม่เอาคิงมาใส่ตรงนี้ตั้งนะ ไหนว่าคิงมันเยอะเออนี่ไงคิงมันจะอยู่ตรงนั้น ใช้น้ำดำหนึ่งหมื่นน้ำดำ ผมอยากจะซื้อน้ำดำมากเลย หรือว่าอ่ะแค่เจ็ดนาทีเดียว
ไหนเรียงวะ มาสิมาวางมาเนี้ยง่ายดิ
กากว่ะตีโดนตีแตก ก็ชิป ชิปไม่หาย
จบของกิ๊กโบ อ้าว
บ้านชัยรัตน์เนี่ย ก็ไปกดติดตามได้นะครับชื่อ channel ชื่อว่า Devil เอ้ย ดี เค Channel นะฮะ
ดูดูหลงผม
เอาจะแครับแคนแบบมันก็ เดี๋ยวมาต่อ part หน้าแล้วกันอันนี้ part ที่เท่าไหร่นะ อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับ
เอารอแล้วก่อน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็
อะไรอะม่วงอ่ะ
subscribe กดตัวนี้น้อยกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับ